ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย สวัสดีครับท่านผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกท่าน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายสำหรับ การมา บรรยายแล้วก็นำปฏิบัติ ใน การอบรมปฏิบัติบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชา เรื่องทางแห่งความพ้นทุกข์ในคราวนี้นะ ท่านก็อยู่กันมา นานพอสมควรนะ กว่าจะได้เสื้อนี่ก็ ลำบากลำบนเยอะอยู่เหมือนกัน ทีนี้ลองคิดดูว่าสิ่งที่ใหญ่กว่าเสื้อคือนิพพานเนี่ยมันจะนานไหม นะก็ดูกันแล้วกัน ทุกอย่างก็ต้องใช้ความอดทนต้องทำความเพียรทำเหตุทำปัจจัยให้มันเหมาะสม ถ้าเหตุปัจจัยมันถึงพร้อมที่มันจะได้มันก็ได้ ถ้ายังไม่ถึงมันก็ยังไม่ได้อย่างนี้นะครับ สำหรับทางผมก็ได้พูดไปจนกระทั่งได้ข้อสรุปว่า ได้แก่อริยมรรคมีองค์แปดประการนะ และอริยมรรคมีองค์แปดประการซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องทั้งหมดเมื่อมีประชุมรวมกันเข้ามาแล้ว ก็จะเกิดปัญญาเกิดวิชชารู้แจ้งเห็นจริง แล้วก็เข้าใจสัจธรรมถึงนิพพานได้ในที่สุดอย่างนี้นะครับ ทีนี้อริยมรรคมีองค์แปดนี้ก็เมื่อเกิดก็เกิดที่จิต นะ ทีนี้ จิตจิตเนี่ยก็เกิดที่กาย จึงได้แนะนำให้ท่านทั้งหลายเอา จิตมาไว้กับกายเป็นพื้นฐานเบื้องต้น นะ กายที่ จิตยังคลองอยู่ยังเกิดยังดับอยู่ยังมีสัญญา ความกำหนดหมายว่าอะไรเป็นอะไร ยังบอกตนเองให้ลุกขึ้นได้ทำนั่นทำนี่ได้ ฝึกสติ ละชั่วทำดีฝึกอริยมรรคได้ กายที่เป็นที่อยู่ของจิตที่ทำงาน ทำกิจกรรมอย่างนี้ได้ก็นับว่ามีประโยชน์อยู่ แต่อีกไม่นานก็จะ หมดประโยชน์นะ ฉะนั้นในเวลาที่กายยังมีประโยชน์อยู่ก็อย่าลืมเอามาใช้ ฝึกให้มีสติ นะ การมามีสติอยู่กับกายเอาจิตมาไว้กับกายท่านเรียกว่ากายคตาสติ เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่า ทางไปนิพพานเนี่ย ก็อยู่ในนี้แหละ อยู่ในนี้ นะ เพราะทางคืออริยมรรคมีองค์แปดนี้เกิดกับจิตจิตก็เกิดที่กายไม่ได้อยู่ข้างนอกนะ นี่ก็เลยเริ่มต้นก็เลยต้องกลับมาที่ตัวก่อนรู้ตัว แล้วก็มาเดินไปภายในจิตต่อไปนะ ถ้าจิตยังอยู่ข้างนอกอยู่ก็คงไม่ได้เดินทางแล้ว พวกเราแต่เดิมนั้นพากันไปแสวงหาสิ่งนู้นสิ่งนี้ข้างนอกเลยไม่ได้ปัญญาไม่รู้ความจริง ถ้าจะมีปัญญานั้นต้องทำกลับข้างก็คือต้องกลับมาที่ตัวเอง แล้วก็ฝึกหัดตนเองให้ประกอบไปด้วยอริยมรรคมีองค์แปดจึงจะได้ปัญญาได้ความรู้หมดข้อกังวลสงสัย ถึงความสงบสุขความร่มเย็น ยิ่งยิ่งขึ้นไปจนกระทั่งถึงความพ้นทุกข์คือนิพพาน พระพุทธเจ้าของเราจึงได้ ตรัสถึงการมีสติมาอยู่กับกายนี้ ว่าเทียบเท่ากับอมตะธรรมคือนิพพาน ผู้ใดที่หลงลืมกายหลงลืมกายคตาสติหลงลืมการเอาจิตมาไว้ที่กาย ผู้นั้นก็ชื่อว่าหลงลืมอมตะธรรมหลงลืมนิพพาน ผู้ใดที่ ไม่ได้เสพคุ้นกับกายคตาสติจิตมันไม่คุ้นกับลมหายใจไม่คุ้นกับกายที่เยินยืนนั่งนอนคุ้นแต่ไปดูชาวบ้านคุ้นแต่ไปทำอย่างอื่น ก็ เหมือนกับไม่ได้คุ้นกับนิพพาน ส่วนคนใดที่ให้จิตมาคุ้นอยู่กับกาย คุ้นอยู่กับลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้อยู่เสมอ ถ้าจิต มีความโกรธลมหายใจเป็นอย่างไร จิตมีความโลภลมหายใจเป็นอย่างไร จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิสงบลมหายใจเป็นอย่างไร มีความคุ้นเคย คนใดที่คุ้นเคยกับลมหายใจคุ้นเคยกับกายของตัวเอง คนนั้นก็ชื่อว่าคุ้นกับนิพพาน นะ พวกท่านอยากรู้จักนิพพานก็อย่าลืมเอาจิตกลับมาที่ตัวเอง กลับมาอยู่ที่กายนะ ก็กายของเราเนี่ยที่ยังใช้การอยู่เนี่ยมันเป็นของมีค่า แล้วก็จะทำให้ ได้รับได้เข้าถึงสิ่งที่มีค่ามากที่สุดคือนิพพานต่อไปในภายหน้าถ้าฝึกถ้าหัดถูกต้อง แต่ว่าพวกเราโดยทั่วไปนี่ จิตไปแต่ข้างนอกไปหาของมีค่าอยู่ข้างนอก เงินทองชื่อเสียง การยอมรับ ที่ดิน หรือว่า อื่นๆนึกว่ามันมีค่า แต่ที่จริงสิ่งที่มีค่ากว่าสิ่งพวกนั้นก็คือลมหายใจเข้าลมหายใจออก เป็นสิ่งที่มีค่าที่ มีอยู่กับตัวเราอยู่แล้ว นะ ทีนี้ ถ้าหากจะถามว่าอ้าวแล้วทำไมสิ่งมีค่าอยู่กับตัวเราทำไมเราไม่รู้ล่ะ ที่ไม่รู้ก็เพราะมันไม่มีปัญญา นะ สิ่งมีค่าแม้เราจะหลงลืมไปว่ามันมีค่ามันก็ยังเป็นของมีค่าเหมือนเดิม แต่เพียงแต่เราหลงลืมมันไปขาดสติขาดปัญญาเราก็เลยต้องมาฝึกปัญญา ถ้าใครที่ยิ่งฝึกปัญญามีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะเข้าใจชัดว่าลมหายใจนั้นมีค่ามากกว่าวัตถุสิ่งของภายนอก เพราะว่า ถ้าหมดลมหายใจสิ่งวัตถุภายนอกก็จบกัน นะถ้าหมดลมหายใจการจะมาฝึกสติเดินทางไปนิพพานก็หมดกัน หมดเช่นเดียวกัน ฉะนั้นในชาตินี้ ว่าไปแล้วลมหายใจก็เป็นสิ่งมีค่ามากนะท่านทั้งหลายจึง ให้อย่าลืมลมหายใจเข้าอย่าลืมลมหายใจออก อย่าลืมกายที่เดินยืนนั่งนอนได้ นะอย่าลืมอันนี้แหละเป็นสิ่งมีค่าสามารถเอามาแปลงเป็นอริยมรรคมีองค์แปด เอามาแปลงเป็น ทางเดินไปนิพพานได้เนี่ยที่เดินเดินอยู่เนี่ยที่พวกท่านเดินจงกรมอยู่เนี่ย เดินฝึกให้มีสติเดินแล้วก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ให้มีปัญญารู้ว่ามันเป็นของไม่แน่ไม่นอนเป็นของไม่เที่ยงนี่แหละเนี่ยอย่างนี้นี่เป็นสิ่งมีค่า นะ พวกเรานี้ไปหาของมีค่าแต่ข้างนอก อยู่ไกลยิ่งหายาก ยิ่งมีค่าเขาว่าไป แต่ที่จริงสิ่งที่อยู่ใกล้ๆที่ไม่ต้องหานั่นแหละมันมีค่า นะเราก็จะเข้าใจสิ่งมีค่า มากๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ต้องหาทั้งนั้นแหละ อากาศก็ดีลมหายใจก็ดี เดินยืนนั่งนอนได้ก็ดีพวกนี้เป็นของมีค่า นะถ่ายอุจจาระปัสสาวะได้เนี่ยเป็นของมีค่า อ่ะมันมีค่ากว่าเงินทองมากมาย ต้องนึกถึงวันที่เราถ่ายไม่ออก อันนี้ท่านจะซึ้งทีเดียวต่อให้มีเงินเป็นร้อยล้าน กับถ่ายไม่ออกเนี่ยโอ้โห นะอย่างนี้จะหมดเงินเท่าไหร่ก็ต้องไปเอาขี้ออกจากท้องให้ได้แหละเนี่ย ฉะนั้นทุกวันนี้พวกเราก็มีสิ่งที่มีค่าอยู่กับตัวแล้ว เพียงแต่ไม่ได้มอง ลืมมันไปขาดสติหลงลืม นะ ไปหาว่าโอ้ของไกลๆ ที่เห็นยากๆนั้นมันมีค่า แต่ที่จริงของใกล้ๆตัวที่ไม่ต้องหานี่แหละมันมีค่าที่สุด ไม่ใช่ของข้างนอกนะไม่ใช่ของหายาก แต่ของที่ไม่ต้องหานั่นเองคือของมีค่า นะ เนี่ยท่านทั้งหลายจะต้องฝึกให้มีดวงตาให้ได้ ถ้าใครฝึกแต่ไปหาของมีค่าอยู่อย่างนั้น ก็ไม่มีดวงตาสักที แต่ถ้าใครค่อยๆฝึก หัดให้มีสติสัมปชัญญะมาอยู่กับตัว ดูลมหายใจเข้าหายใจออก ดูกายเดินยืนนั่งนอนดูกายที่ประกอบไปด้วยผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกที่ทำนั่นทำนี่อยู่มีความรู้สึกอย่างนี้อย่างนี้เกิดขึ้น อย่างนี้บ่อยๆก็จะเกิดปัญญาเกิดความรู้รู้จักของมีค่า ของมีค่านี้ก็คือสิ่งที่ไม่ต้องหา สิ่งที่มีอยู่แล้ว คือลมหายใจเข้าหายใจออก พ่อแม่พี่น้องญาติของเราพวกนี้ไม่ต้องหา เขามีกรรมประมวลมาเหมาะกับเราที่สุดแล้ว คนที่มีค่าก็คือพ่อแม่ของเราอยู่ใกล้เราไม่ต้องหา นะเนี่ยเราก็จะได้รู้จัก นะบางท่านนี้เวลาจะทำบุญให้ได้ผลบุญเยอะๆทีก็ต้องวิ่งไปหาพระ ที่เป็นอริยเจ้าถ้าเจอจริงตัวจริงก็ดีไป เจอตัวปลอมก็เหนื่อยฟรีไปอะไรไปได้บุญบ้างไม่ได้บ้างก็ปนเปกันไป แต่ลืม อ่าลืม ผู้ที่เป็นอาหุเนยบุคคลผู้ควรแก่ของบูชาซึ่งอยู่ใกล้ๆเราก็คือพ่อเราแม่เรานั่นเองเป็นผู้ที่ สำคัญมากมีคุณค่ามาก ให้ทานหรือว่าดูแลท่านเล็กๆน้อยๆผลบุญก็เยอะเนี่ยพระพุทธเจ้าก็สอนเอาไว้ อย่างนี้ถ้าได้เป็นผู้ที่ ฝึกให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองก็จะได้ปัญญา การดูแลลูกหลานให้ดี สงเคราะห์บุตรสงเคราะห์ภรรยาสงเคราะห์ญาติพี่น้องเนี่ยท่านว่ามันเป็นมงคล ทำไมมันจึงเป็น ก็เพราะมันเป็นของดีเป็นของถูกต้อง นะเป็นบุญมากแต่พวกเราเนี่ยรู้สึกจะไปหาแต่อันที่ไม่มี นึกว่าอันที่หายากๆอันที่คนได้กันยากๆนั้น มันมีคุณค่าเยอะ มีสำคัญมากเขาว่าไปแต่ที่จริงของสำคัญนี้มีแต่อยู่ใกล้ๆตัวเราทั้งนั้นมีแต่ของไม่ต้องหาทั้งนั้น ก็คือ ลมหายใจเข้าออกนี่เป็นพื้นฐาน พ่อแม่ญาติพี่น้องต่างๆเนี่ย พระพุทธเจ้าของเราจึงสอน ให้รู้จักดูแล มารดาบิดา พวกนี้ก็เป็นมงคล สงเคราะห์ญาติพี่น้องก็เป็นมงคลเป็นของดีงามนี่นี่พวกนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าฝึกให้มีสติมีปัญญาเพิ่มขึ้นก็จะได้รู้จัก สิ่งที่มีค่าที่มีอยู่ในตัวเอง ลมหายใจเข้าหายใจออกกายเดินยืนนั่งนอน ทีนี้ ถ้าเอาลมหายใจเข้าหายใจออกนี้ มาเป็นอารมณ์มาเปลี่ยนให้เป็นสติ เป็น อานาปานสติเอากายมาเปลี่ยนให้เป็นสติกายคตาสติ เดินก็มีสติรู้ตัวผูกจิตไว้ นะ หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ มี สติผูกจิตไว้สติก็จะงอกงามเติบโตแล้วก็ฝึกให้มีอริยมรรค ต่อต่อไป ก็จะเป็นทางไปสู่นิพพานต่อไปนะ ฉะนั้นถ้าเป็นอุปมาอย่างนี้แล้วก็คล้ายๆกับพวกเราทั้งหลายนั้น พากันหลงลืมที่อยู่ของตัวเอง หลงลืมสิ่งสำคัญ พากันหลงไปข้างนอกไปเที่ยวหาโน่นนี่ตามตัณหา แล้วก็หลงป่าดง ไปเรื่อยไม่รู้ที่กลับนะตอนนี้มีพระพุทธเจ้ามาชี้บอกว่าทางกลับบ้าน ทางที่จะเข้าถึงนิพพาน ไปสู่ความพ้นทุกข์นี้ไปทางนี้ทางนี้ ก็คือเอาจิตมาไว้ที่ตัวแล้วก็ฝึกอริยมรรคมีองค์แปด ให้เกิดขึ้นในจิตก็จะเข้าถึงนิพพานเนี่ย ก็เหมือนแต่เดิมพวกเรานี้หลงลืมบ้านตัวเอง หลงลืมไป แล้วก็ออกไปเที่ยวป่าเที่ยวดงไปหาเขาว่าอะไรดีก็ไปตามเขา แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดทำผิดผิดพลาดพลาดมาเยอะแยะ นะเอาเฉพาะชาตินี้ท่านที่ไม่ได้ฟังธรรมก็คงทำผิดมาเยอะเหมือนกัน เยอะมั่วไปเรื่อยนะตอนหลังก็มีผู้ ที่ปรารถนาดีคือพระพุทธเจ้าได้ชี้บอกทาง ชี้ทางกลับบ้านนะก็คือให้มีสติผูกจิตไว้กับตัว เพราะความสงบสุขร่มเย็นนั้นอยู่ในบ้านนั่นแหละ นิพพานก็ อยู่ในนั้นแหละ นะก็พอจิตมาอยู่กับตัวก็ให้สร้างประตู ให้เข้าประตูนิพพานคืออริยมรรคมีองค์แปดนะ ฉะนั้นประตูนิพพานประตูสู่ความสงบความร่มเย็น ก็อยู่ในจิตในใจของเรานี้เองไม่ได้อยู่ที่ภายนอก ท่านทั้งหลายจึงควรจะใส่ใจมาฝึกมาหัดจิตของตนเองมาพัฒนาจิต ให้ประกอบไปด้วย สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธินะอันนี้เป็นทาง อันนี้นะ เบื้องต้นก็ให้ฟังแล้วก็ฝึกหัดให้มีดวงตา มอง ก็จะเข้าใจสิ่งที่มีคุณค่า สิ่งที่ มีอยู่แล้ว นั่นเอง สิ่งที่ไม่ต้องหานั่นแหละเป็นสิ่งมีคุณค่า แม้กระทั่งนิพพานก็เป็นสิ่งที่ดำรงคงที่อยู่อย่างนั้นแหละ แต่ทำไมจึงไม่เห็นทำไมจึงไม่รู้ ก็เพราะไม่มีดวงตา เหมือนลมหายใจมีค่าก็มีอยู่แล้วทำไมไม่รู้ ก็เพราะไม่มีตาพอเริ่มมีตาขึ้นมาบ้างก็เห็นว่าโอ้ลมหายใจเป็นของมีค่า นะ พอมีปัญญาเพิ่มขึ้นสูงกว่านั้นอีกก็ เห็นว่าอ๋อสิ่งที่มีอยู่แล้วคือนิพพานนั่นเอง มีค่าเนี่ยมันก็ลึกซึ้งเข้าไปเรื่อยๆนะทำตรงนี้นะครับ ธรรมะ สิ่งต่างๆความสงบความร่มเย็นเป็นสุขนิพพาน พวกนี้เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว เราเพียงแต่เดินไปตามทางก็จะถึง อุปมาเหมือนเราเดินไปเมืองเมืองหนึ่ง เช่นเราอยู่สุรินทร์จะไปกรุงเทพ กรุงเทพก็มีอยู่แล้ว กรุงเทพ นะ เราก็แค่เดินทางไป ในการเดินไปนั้นอาจจะใช้รถยนต์อาจจะใช้เดินเท้าไปหรือนั่งเรือบินไปก็แล้วแต่ แต่ขอให้เดินทาง เดินไปเมื่อมันถึงก็จะถึง ถ้าเดินยังไม่ถึงมันก็ยังไม่ถึง นะ กรุงเทพเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว เราไม่ได้ไปสร้างกรุงเทพ ถนนเนี่ยไม่ได้สร้างกรุงเทพแต่ถนน ทำให้ถึงกรุงเทพนะ ความสงบนั้นมีอยู่แล้ว ท่านจึงไม่ต้องไปหาความสงบเพียงแต่เดินไปตามอริยมรรคก็จะเข้าถึงความสงบ ความร่มเย็นนั้นมีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปหาความร่มเย็น เพียงแต่เดินไปตามอริยมรรคก็จะถึงความร่มเย็น ความสุขมีอยู่แล้วไม่ต้องไปหา พวกเราไม่รู้ทาง ไม่รู้วิธีก็เลยพากันหาความสุขจนหัวหมุน ทุกข์ตั้งแต่ไปหาแล้วหามาแล้วก็รักษาจนมั่วไปหมดเลยไม่รู้ แท้ที่จริงแล้วสุขอันแท้จริงมีอยู่แล้ว เป็นสิ่งดำรงคงที่ที่ไม่ต้องหา มันสมบูรณ์แบบอยู่ในตัวแล้วมันเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ที่ ไม่เห็นเพราะไม่มีตา เรามาฝึกตามาฝึกเดินไปตามทาง เดินให้มันถึงมันก็จะถึงถ้ามันยังไม่ถึงก็เดินไป เดี๋ยวมันถึง เนี่ยก็อาศัย ศรัทธาเชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเราก็มาเดินไป ก็จะเข้าถึงความสงบ ไม่ต้องพยายามสงบ พยายามให้มีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาเป็นต้น ค่อยๆเดินไปก็จะเข้าถึงความสงบ ความร่มเย็นเป็นสุขนะอย่างนี้ เหมือนเรา เดินทางนั่นแหละ นะ ในระหว่างทางอาจจะเจอฝนบ้างแดดบ้างลมบ้างก็ เพียงแต่เดินไปอย่าหยุดเท่านั้นแหละนะ ในระหว่างปฏิบัติธรรมระหว่างที่ใช้ชีวิตไป ก็อาจจะได้รับสุขบ้างได้รับทุกข์บ้าง ได้รับคำด่าบ้างคำชมบ้าง ก็เพียงแต่เดินไปอย่าหยุดอย่าไปออกนอกทางให้อยู่ในอริยมรรคอันนี้เป็นหน้าที่ของเรา นะ พอเดินถึงมันก็จะถึง อันนี้ง่ายๆหลักการนะ ถ้าท่านเข้าใจอย่างนี้แล้ววิถีชีวิตของท่านก็จะ ดำเนินได้โดยถูกต้อง นะเรามีหน้าที่ของเราแล้วก็คือเดินไปตามมรรคที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ ส่วนใครจะด่าจะว่าอะไรอย่างไรจะได้สุขบ้างจะได้ทุกข์บ้างอันนี้ก็เอาไว้เรียนรู้ให้ได้สัมมาทิฏฐิได้สัมมาสังกัปปะ ก็เดินไป ในช่วงเดินไปอาจจะมีบางช่วง ไม่สบายบ้างบางช่วงสบายบ้าง บางช่วงลำบากบางช่วงไม่ลำบากก็ไม่เป็นไรช่วงลำบากก็เดินไปช่วงไม่ลำบากก็เดินไป อยู่ในทางนั้น นะเหมือนกับเราเดินทางไป ช่วงแดดก็ไม่เป็นไร มีร่มสักคันหนึ่งหลบแดดสักนิดหนึ่งแล้วก็ค่อยๆเดินไป ฝนก็ไม่เป็นไรก็หลบๆไปบ้างอะไรบ้างแล้วก็เดินไป แน่นอนอาจจะร้อนบ้างเปียกฝนบ้างเป็นหวัดบ้างก็ไม่เป็นไรขอให้เดิน พอถึงเมืองก็จะถึง อย่างนี้ทำนองนี้นะครับ นี่การใช้ชีวิตที่ น้อมนำจิตไปนิพพานก็คือใช้ชีวิตอยู่ในกรอบของอริยมรรคมีองค์แปดอันนี้เป็นตัวทาง ท่านทั้งหลายก็อย่าลืม พากัน ทำให้มีขึ้นโดยเริ่มต้นตั้งแต่สัมมาทิฏฐิ คือความรู้เรื่องอริยสัจสี่ อันนี้ได้พูดไปแล้วทุกๆข้อก็พูดไปหมดแล้ว นะสัมมาสังกัปปะนี่เป็นชุดปัญญาให้มีปัญญามีความรู้ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะอันนี้เป็นศีล เป็นพื้นฐาน เป็นที่เหยียบที่ยืนเป็นที่ตั้งของ กุศลทุกๆประการ สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้เป็นชุดฝึกจิตให้มีกำลังจิตเข้มแข็ง นะ จะไป หวั่นไหวไป ทางโน้นทางนี้ อย่างนั้นไม่ได้มันออกนอกทาง ต้องเป็นผู้ที่ อดทน เข้มแข็งมีจิตใจมั่นคง พอจิตใจมั่นคงมีสมาธิตั้งมั่นเป็นกลาง ก็ จะมีความรู้มีปัญญามีความคิดที่ถูกต้องยิ่งยิ่งขึ้นต่อไป นะ นี่เป็นตัวทางดำเนิน ทางเดิน คืออริยมรรคมีองค์แปด พระพุทธเจ้าก็ทรงชี้ไว้แล้ว นี้เหลือแต่พวกเราและมาเดิน นะทางนี้ อยู่ในจิตในใจของเรานี่เองมาสร้าง นะ ก็เหมือนกับ ผู้ที่บอกทางให้เรา เข้าถึงความสงบความสุขความร่มเย็นบอกว่าโอ้พวกเธอเนี่ย พวกเจ้าเนี่ย หลงป่านะทำให้ ยากลำบากน้ำเกาะสัตว์กระโดดกัดกินอยู่นั่นแหละบ้านอยู่ทางนู้นไปเข้า นะ ก็บอกทางให้ นะฉะนั้นพวกเราก็อย่าลืมบ้าน บ้านของตัวเองก็คือ กาย นะเพราะจิตมันเกิดที่กาย อย่าให้มันออกนอกกายอย่าลืมกายอย่าลืมบ้าน ถ้าจะออกไปข้างนอกบ้างอะไรบ้างก็เหมือนคนออกไปทำงาน อุปมาเหมือนกับพวกท่านทั้งหลาย มาโรงพยาบาล โรงพยาบาลนี้ไม่ใช่บ้าน นะมาทำงานทำมาหากิน ได้เงิน ได้นั่นได้นี่เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมกลับบ้าน กลับไปบ้านไปพักผ่อน ก็เหมือนจิตของพวกเรา จำเป็นต้องรับรู้เรื่องอะไรก็รับรู้รับรู้เสร็จแล้วก็กลับบ้าน นะกลับมาที่ลมหายใจเข้าหายใจออกกำมือเข้าแบมือออกมาพักผ่อน ถ้าจำเป็นต้องทำงานเพื่อให้ ดำเนินชีวิตได้หรือว่าช่วยเหลือผู้คนอะไรต่างๆก็ไปทำงาน ทำงานเสร็จแล้วก็ กลับบ้าน ของตัวเองนะ ถ้าด้านกายภาพเนี่ยบางทีกลับบ้านต้องอาศัยการเดินทางพอสมควรอยู่ นะอย่างเดี๋ยวสักหน่อย ปิดคอร์สแล้วท่านทั้งหลายก็จะกลับบ้าน นะบ้านก็เป็นที่อยู่ ที่อาศัยชั่วคราว ทีนี้ บ้านที่แท้จริงของพวกท่าน ไม่ใช่บ้านอย่างนั้น บ้านอย่างนั้นก็เป็นบ้านเดี๋ยวบางทีก็ย้ายไปทางนู้นทางนี้นะ บ้านอันแท้จริงก็คือกายนี่แหละเพราะจิตมันเกิดที่กาย นะ ตัวที่จะทำให้เรากลับบ้านก็คือสติ เป็นเครื่องผูกจิตไว้ ฉะนั้น ท่านจึงนิยมพูดการฝึกตรงนี้ว่าฝึกสติ คนที่มีสติดีเข้มแข็งพอนึกได้จิตก็จะมาอยู่กับตัวตั้งอยู่กับตัว ส่วนคนที่สติไม่เข้มแข็งถึงแม้จะตั้ง ให้มาอยู่ที่ลมหายใจก็ไม่ค่อยอยู่นู่นก็ยังถูกดึงไปข้างนอกอยู่นั่นแหละ อันนี้ก็ต้องหัดเอาต้องฝึกเอา นะถ้าไม่ฝึกมันก็ไม่ได้ จะมาบ่นก็ไม่ได้ น จะมาฝึกปุ๊บก็จะให้มันอยู่เลยก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้ตามใจชอบไม่ได้ตามใจอยาก มันต้องฝึกเอานะฝึกให้จิตมันเชื่องให้มัน สามารถที่จะ ควบคุมได้ตามเหตุตามปัจจัยนะจิตมันมีธรรมชาติที่เป็นของไม่แน่ไม่นอนเป็นของควบคุมไม่ได้แต่มันฝึกได้ ฝึกหัดมันอะไรมันนะอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ นี่ก็ เบื้องต้นก็เอาจิตมาไว้กับตัว เอาจิตมาไว้กับกายเป็นกายคตาสติอย่าหลงลืมกายอย่าหลงลืมบ้าน เพราะถ้าหลงลืมบ้าน ก็เหมือนกับลืมนิพพาน ลืมความสงบสุขความร่มเย็น ลืมความเป็นอิสระ ถ้าจิตไปอยู่ข้างนอกมันจะไม่เป็นอิสระ มันจะรักจะชัง มันจะวุ่นวายมันจะสับสน เพราะจิตนั้นมันไปยุ่งเรื่องของชาวบ้าน ให้มาอยู่กับกาย อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก นะ เวลาข้างนอกมันวุ่น อันนั้นเราอย่าไปวุ่นกับมัน ข้างนอกมันวุ่นวายอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะ เราอย่าไปยุ่งกับมัน นะอย่างนี้ทำนองนี้ ส่วนใหญ่พวกเรานี่ก็ว่าโอ้ย ข้างนอกมันยุ่ง อ่าข้างนอกมายุ่งกับเราอยู่เรื่อย ว่าไปอย่างนี้อันนี้มันพูดกลับข้างกันอยู่ แท้ที่จริงข้างนอกมันก็เป็นข้างนอกมันก็วุ่นบ้างสงบบ้าง ฉะนั้นเราอย่าไปวุ่นกับข้างนอก ให้มาอยู่ที่กาย นะ ส่วนใหญ่พวกเรานี่มีแต่ ไปวุ่นกับเขาอยู่เรื่อยนะไปวุ่นวาย ไม่รู้เขามาวุ่นหรือเราไปวุ่นก็ไม่รู้ ปนกันอยู่ แต่ที่จริงก็เป็นที่จิตนั่นแหละจิตมันไปวุ่นวายกับข้างนอก ที่มันไปวุ่นวายก็เพราะมันไม่มีที่อยู่ มันไม่ได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ท่านทั้งหลายจึงต้องฝึกนะ ถ้ายังทำไม่ค่อยได้ก็อย่าลืมหาโอกาสอยู่กับตัวเองเงียบๆแล้วก็ฝึกดีๆไว้ฝึกแล้วก็ ทดลองแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกดูเป็นยังไงบ้างทำได้ไหม นะแล้วก็ค่อยๆหัดค่อยๆฝึกไปบ่อยๆ ทำเยอะๆทำเนืองๆไปนะ ฝึกบ่อยๆก็จะทำได้ มาในคอร์สนี้มีเวลาสั้นๆก็ได้บอกแค่เทคนิควิธีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง นะ ซึ่งเทคนิควิธีไม่ยากเลย เอาจิตมาที่กายแค่คลึงนิ้วเป็นก็ทำได้แล้ว นิ้วของเราอย่าให้มันอยู่นิ่งๆ คลึงกันให้มันรู้ให้จิตมาอยู่ที่นี่อย่าปล่อยไปไว้ที่อื่น กำมือเข้าแบมือออกเป็นก็ทำเป็น นะ ให้มันมาอยู่ที่มือของเราอย่าให้มันไปอยู่ที่อื่นเพราะอันนี้เป็น